เวลาเกิดของคุณตรงกับสัตว์อะไรนะครับอ่า เขาบอกว่าช่วงคนที่เกิดช่วงระยะเวลาห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเวลาของหนูนะครับอ่าลักษณะ ของหนูนะเขาบอกว่า คนที่เกิดช่วงระยะเวลานี้เนี่ย จะเป็น บุคคลที่มีบุคลิกที่กระตือรือร้นนะครับนะเป็นคนที่ร่าเริงปราดเปรียวสดใสและมีความระแวดระวังนะครับนะสูงนะครับนะเป็นคนที่ฉลาดหัวไวนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีนะและก็เป็นบุคคลที่ตรงไปตรงมามักไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับบุคลิกนะท่าทางก็ ออกทรงที่จะพูดน้อยนะครับนะดูเงียบขรึมนะครับเฉยชาแต่มีมารยาทนะครับเออเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงนะครับแล้วก็มักจะมีความสุขอยู่ในหมู่หมู่เพื่อนฝูงนะครับนะเป็นบุคคลที่ชอบช่วยเหลือนะและก็เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีนะครับจุดเด่นของคนที่เกิด ช่วงระยะเวลาหนูเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเป็นคนที่ขยันนะและ มักจะสะสมเก่งนะครับนะคุณมักจะมีเงินสำรองซ่อนไว้นะโดยที่ไม่มีใครรู้นะเป็นคนที่ชอบวางแผนการเงินนะเป็นคนที่มีความประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะเป็นคนที่มีระเบียบนะแล้วก็มีความบากบั่นมุ่งมั่นสูงนะครับปรับตัวเก่งนะเออมีความรักแบบผู้ให้นะครับเป็นคนที่รักครอบครัวนะแต่ก็รักอิสระนะครับมักจะไม่ค่อย ชอบที่จะผูกมัดนะเออหรือว่าจะลงเอยกับใครสักคนเนี่ยนะเออก็คิดนานนานคิดมากนะคิดจนไม่รู้จะคิดกี่ตลบแล้วนะครับนะนั่น เป็นลักษณะของคนที่เกิดช่วงเวลาของหนูนะครับก็คือห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะจ๊ะนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม